ทำอะไรอะคะนั้น เมื่อกี้เขาเอาไปแล้วแล้วก็เบื่อเทหลบนะ ทำไมแม่ค้าทำแบบนี้อะคะ เขาจ่ายเบี้ยแล้วนะทำไมไม่ให้เขาไป
ทีหลังนะมึงอ่ะ คนรู้มึง
ทำไม เป็นคนกรุงเทพคนกรุงเทพเขาบอกว่า เขาจะสอนให้เป็นคนดี
มึงอย่าไปโทษใครคน
ใช่คนกรุงเทพเขาจะสอน
คนที่ไหนก็สอนให้เป็นคนดีเพย์อ่ะ
ไม่ คนที่บ้านมึงงั้นสอนไม่ให้เป็นคนดีไงแต่คนสงขลาเขาดีแต่บ้านมึงงั้น
ดีได้เดี๋ยว หาบ้องเต็งเลยจานลอยครับ
แล้ว เขาเรียกว่าปลาอะไรคะนั้น ฮะ
เอาหัวโบ้ง
อัวอะไรนะคะ
โบ้ง
มันทำไมมันตรงโบ้ง มันไปเคาะกับอะไรคะ เคาะกับฝาเดินเหรอ มันหัวโนหัวอะไรมันคล้ายๆกันไหม
โล150จ้ะเดี๋ยวละ
ไหมคะ
จ้าตัวนึงประมาณโลนึงคนนี้
แม่ค้าคะ
คุยขายของอีควาย จะดักเลือกเนี่ย
ทำไมด่าลูกค้าแบบนั้นล่ะคะ
ไม่ใช่ด่ามึงที่รักเลือกเลยลองจ้ำดู ตัวนึงประมาณโลนึงที่รัก เอาโลเอาโลเอาโล ไม่ใช่ด่าอันนี้มันตัวใหญ่มันยังเป็นไส้หนังไส้ใหญ่ไส้กลางไส้เล็ก เพราะว่ามัน
ไม่เอาค่ะไซส์ใหญ่เอาครึ่งท่อน
150พอไม่เดี๋ยวเราเหลือเกิน เดี๋ยวเอาตัวนี้ก็ได้เราเหลือไม่ก็ได้แป๊บเดียวอย่าแคบนะอย่าแคบ นะ
ทำไมอ่ะ
ได้
ทำไมเรียกเขาว่าพี่ทำไมกูเรียกว่า
พอเจ้า
เออเขาแก่แล้วนะ
ได้มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว ไม่ว่าเดี๋ยวก็มาก็ไอ้ตามไอ้ตามตามกับพี่เล่าอ่อนเนี่ย เอาตัวไหน ตัวไหนจ้ะ ใส่ถุง
ไม่ต้องใส่ถุงแล้วถือไปเลย
ไม่ใช่ฉันเจอกับข้าวจำมัน อ๋อ อ๋อคนมาเริ่ม
ใครอะมาเดินนะชื่ออะไรอะ
อยากรู้ใช่ไหมนี่
กระบี่เหรอ
อ๋อบ้ากินในเล่มโพ
อ๋อ แหลมโพอยู่ตรงไหนอะไม่รู้จัก
มึงแกงให้อร่อยนะให้เผ็ดให้เปรี้ยว
ไม่แหลมโพอยู่ตรงไหนไหมคะแบบไม่รู้จัก
ที่มึง
ควยอะไรนะอะไรนะไก่ไก่อะไรนะเป็นอะไรนะเป็นอะไรอะคะ
โอ้ย
ทำไมหน้าแบบเป็นแบบนั้นอะ นั่นตายเหรอคะ ทำไมเขียวอะ
เหนื่อยเหรอ
เหนื่อยกับกูหรือเหนื่อยกับอ๋อ
เหนื่อยกับมึงอะไรไม่ใช่เหนื่อยขายของ
ทำไมไม่เอาเหงือกออกอะคะแฟก
เดี๋ยวกูเอาออกให้
ลองแฟกดูสิคะแบบแฟกยังไงแฟกไม่เป็น
ใส่ถุงมือก่อนนะ
ได้
แล้วแต่มึงก็แยงไป
วิธีการเขาเรียกถ้าเป็นแถวบ้านน้องเองก็จะเรียกว่า
แยง น้อง
ใช่ใช่ค่ะ
น้องแม่
น้องช้าง ถ้าแถวบ้านน้องเองก็จะเรียกว่า พังงาด
เดี๋ยวฮะ
พังงาด ผึ่งเหงือกอะไรแบบนี้ค่ะพังงาดเหงือกออก
นี่ แยงมือไว้ในนี้นะ
อ๋อแยงไม่ใช่แยงอุ้ยทำไมเขาเรียกแยงอะคะ ทำไมคนใต้พูดแบบนั้นนะคะแยงแยงทุ่งทุ่งอะไรแบบนั้นอะไม่ดีเลย
แยงเสร็จแล้วก็ตอก
ทอกคือ
แยง
ทำไม
แล้วก็แควกแล้วก็ทอก
คนใต้พูดทอกอ่ะ
แยงแควกทอกว่าอะไรดิ
แยงแคกทอกอะไรแคอะไรนะ อะไรแคอะไรแคกนะ
แยงคกแคก
พูดไม่เป็นเหมือนคนใต้อะค่ะพอดีว่า
มึงนะคนใต้หลายต้นตีนนะมึงอ่ะ
ไม่เกี่ยวกับเพราะว่าเป็นคนที่แบบ
มึงว่ากูก็ว่าไปมึงอย่ามาว่าคนใต้กูจำหน้า
ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แบบ
นี่มึงดู
คนใต้แบบเหมือน
แยงแควก ตอก
มันต้องดึงไหมอะคะแบบถ้าแบบคน
มึงซูมมาใกล้ๆดิ มึงซูมมาใกล้ๆ
กรุงเทพก็จะพูดว่าดึงไง
แยง แควก ตอก
สอดสอด เขาเรียกสอดค่ะสอด
เอาสอนแล้วก็ทำอะไรต่อ
สอดแล้วก็
ใส่
แงะแงะ
แงะแล้วก็
แล้วก็ดึง
<laughs> เอาใหม่ เร็ว
สอดแงะแล้วก็ดึงค่ะอะไรอะไรคอกคอกนะคะเนี่ย สอด
ไม่ได้ไม่ได้เลยนะ
แควงแควกคอกอะไรนะ
แยง
อ๋อ
แควก
แคกทอก
เออนุ
ทำไมพูดคนใต้พูดแบบนั้นน่ะ
ทำไมเอาพรุ่งนี้อ่ะเราจะเอาได้ลุย ได้
ทำไม
ได้
คนใต้ก็พูดทอกอ่ะ เหมือนอะไรทอกทอกออกมาอะไรแบบนี้ เมื่อเวลา
ได้เลยไหม
ทำไมบังเป็นคนแบบนี้อะคะ ฮะบัง
ตามกลับเราตามกลับอีนู้นก็เป็น ก็ไอ้
ทำไมเขาพูดแบบนั้นน่ะ ไม่ได้นะ
กูพอได้แล้วแต่เดี๋ยวมันไม่ได้เราทำไม